นอนหลับนอนนั่งรถแค่เนี้ยพาหมาไปอาบน้ำกลับมานอนหลับในรถมันใกล้แค่นี้เองทำไมอะลุงไหนดูหน้าดิ
ฮะ
อืม
เพิ่งตื่นน้ำพิมพ์มีของขวัญชิ้นใหญ่มาส่ง ของขวัญวันเกิด
มันเกิดหนูนะ
ใช่เอาไหมชิ้นใหญ่เบอเริ่มเลย
ถ้าหลับอยู่ก็อดอ่ะ
ตื่นยังอ่าป่าดู
ฮะ ฮะฮะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นโคมไฟ
เฮ้ยเก้าอี้สวยอ่ะ
เฮ้ยสวย
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ถูกใจไหมคะ
โอ้ยปราบไหนลองได้ชอบไหมชอบไหม
เอาไปเขียนหนังสือ
ชอบไหม
ถูกใจไหมคะ ถูกใจไหมลูก
ของขวัญวันเกิดชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เลิศที่สุด
ที่อะไรนะ
เลิศ
เอาเลิศที่สุดมันมีที่มาคืออากงอาม่าอยากให้ของที่มีค่าเป็นวันเกิดของหลานก็มาปรึกษาว่าอะไรดีที่ไปคิดมาก็มาได้คำตอบเป็นชุด โต๊ะเขียนหนังสือนี่แหละไอตัวเนี้ยมันมันแพงแต่มันดีตรงที่ว่า เขาจะโตตามน้องพริมไปด้วย
โอ้จริงเหรอแค่นี้ก็ใหญ่นะแคมุน
ไม่ใช
จะใหญ่กว่านี้เหร่อ
พอเราโตขึ้นแล้วมันเราก็ยังใช้ได้อยู่โดยที่เมื่อก่อนถ้าเป็นโต๊ะแบบทั่วไปพอโตขึ้นจะนั่งไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่า
คือมันปรับความสูงได้ปรับระดับ everything ได้
ด้วยสิ่งนี้ค่ะเด็กจิ๋ว
อ่ะสมมุติน้องพิมพ์สูงขึ้นโต๊ะมันจะปรับได้อันนี้ยี่ห้ออะไรนะคอมโปรค่ะ
สูงขึ้นสมมติ สูงขึ้นสมมติสูงขึ้น
อันนี้
นั่งก็
อันนี้นะคะ
ที่ไขกระจกอะค่ะที่ไขกระจก
ไม้วิเศษ ไม้วิเศษตามมาดู จิ้มปุ๊บ
ถูกใจเลยเด็กจิ๋ว
อ่ะหมุนดับอันนี้ลงใช่ไหมเดี๋ยวจะขึ้นซิขึ้นขึ้นอีกด้านนึง
ถูกใจเลยแบบนี้
เราสูงขึ้นแล้วก็ปรับมันก็ขึ้นเห็นไหมคือตามระดับความสูงของเด็กเลยย้ายมาที่เก้าอี้เก้าอี้ก็เป็นยี่ห้อ
อื ม
compro เหมือนกันเป็นยี่ห้อเดียวกันเขาบอกเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีใช่นะคะนี่คืออายุเด็ก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ไหน
น้องพิมพ์อายุเท่าไหร่นี่แปลปรับไว้ที่เจ็ด อ่าสมมุติถ้าน้องพิมพ์อายุ สิบอ่า
ต่ำสุดคือเท่าไหร่อ่ะ
ต่ำสุดคือหกค่ะ
อืม
อันนี้เป็นพักพนักพิงใช่ไหมตรงที่นั่งก็เหมือนกันนี่อ่ะเป็นหกขวบ ดึงออกมาแล้วไข อ่าหกขวบ เนี่ย จะเหมาะสำหรับเด็กหกขวบแล้วเวลาที่ไขมันต้องไขทั้งสองอันเพราะว่ามันจะเลื่อนไปเกยอย่างเงี้ยทำให้ตรงเนี้ย มันจะพอดีกับสรีระเด็กเข้าใจว่าฉะนั้นมันเลยใช้ได้จนโตไง
อ๋อเฮ้ย เจ๋งมากเจียว
เนี่ยใช้ได้จนอายุ
แปดสิบ
ยี่สิบ ยี่สิบเออยี่สิบก็คือโตเต็มที่แล้วไงไม่สูงกว่านี้
เอา อ๋อ
<laughs> อะไรประมาณนี้เป็นล็อกอัตโนมัติพอนั่งแล้วอ่ะมันจะไม่เลื่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ไม่งั้นบางทีนั่งแล้วมันไถไปไถมาใช่ไหม
นี่มันก็เลื่อนได้อีก
แต่ถ้าลุกถ้าลุก จะเลื่อนได้ปกติ
เฮ้ย
เอออ่ะทีนี้เก้าอี้จบไป โต๊ะ compro เนี่ยนะมันขึ้นลงได้ใช่ไหมคะนอกจากนั้นมันยังกระดกดึกดักได้ด้วย
หืม
วิธีกระดกนะคะนี่ตัวล็อกข้างล่าง เราก็เอาไปทางโน้น เดี๋ยวเวลาจะกระดกใช่ไหมคะ เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ขึ้นมาค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่กระดกขอโทษยกแม่พูดผิด
จิ๋ว เด็กจิ๋ว
หรือบางทีเราอาจจะให้มันอยากให้มันต่ำลงหน่อย อ่าสมมุติว่าเรา
เฮ้ย
เรานั่งกับพื้นใช่ไหม
แคมูล
นั่งกับพื้นเล่นอยู่แล้วจะแบบทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเก้าอี้หรือแบบว่าพิมพ์นั่งเก้าอี้แล้วแม่จะต่อคือแบบว่าจะให้มันเท่าระดับที่เราต้องการอ่ะได้เลย เนี่ยเห็นไหม
อืม
จะสูงก็ได้จะต่ำก็ได้นี่นะคะนอกจากนะคะ
แปลงร่างได้ครับแคมูล
ไม่ใช่อ่ะสมมุติว่าเวลาที่น้องพิมพ์ต้องทำ city map เหมือนเมื่อวานนั้นที่ teacher โจเซฟให้ทำอ่ะแล้วต้องเอื้อมมาทำงานประดิษฐ์ใกล้ๆแบบนี้ทำถึงไหมคะ
ไม่ถึง
หรือจะไปเขียนใกล้ๆอ่ามีวิธีค่ะจับตาดูให้ดีค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะนี่เราเลือกระดับที่เหมาะสมแล้วล็อกเลยค่ะนี่ไง หรือจะอ่านหนังสือเวลาอ่านหนังสืออ่ะบางที องศาในการอ่านอ่ะถ้าเอียงนิดนึงมันจะมันจะดีกว่าใช่ไหม
เนี่ยสือก็ไหลตกสิแคมูล
ไม่ตกค่ะนี่ มันจะมีอันนี้เอาหนังสือมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกค่ะไม่ตกค่ะเออแล้วช่องนี้
อาชีพของพ่อ
ใส่ดินสอยังลบปากกาใส่ใส่อะไรตรงนี้ได้หมดเลย
เฮ้ยเด็กจิ๋ว แก้ปัญหาที่สอตกใต้โต๊ะได้แล้วเด็กจิ๋ว
เออนี่ไงมีมีรางพอมันกลิ้งก็ตรงตรงนี้อ่ะแล้วเราลองลองกระดกเดี๋ยวแม่ลองกระดกเดี๋ยวพึ่งนะอ่ะแล้วเราก็ลองกระดกดูนี่อันนี้คือ ราบๆใช่ไหมคะ กระดกตึ๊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 กนะนี่คือสูงสุดเขามีองศาบอกแม่ด้วยนะเพราะมันมีคู่มือเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาให้
เฮ้ยอ่านหนังสือพอดีเลยเด็กจิ๋ว
พอดีเด๊ะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นะคะจะ เอียงได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบเจ็ดองศาค่ะแม่ก็ไม่รู้สามสิบเจ็ดองศาคงเท่านี้ค่ะ
อืม ภาษาอะไรคะเซลเซียสอะไรคะ
องศาองศาหมายถึงมุมอะค่ะ
อืม
angle แล้วก็ความสูงเนี่ยปรับระดับตั้งแต่โต๊ะเนี่ยนะคะยี่สิบถึงเก้าสิบห้าเซน
อืม
ได้ต่ำสุดยี่สิบเซนเลยนะเป็นไงคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
คือดีเลยนั่งสบายมากสรีระต่อต่อไปจะได้ไม่บอกว่าหนูเขียนไม่ถนัดเมื่อยหนูพักก่อนทีนี้เขียนได้เรื่อยๆอ่านได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ภูมิใจนำเสนอนี่พี่เขาภูมิใจนำเสนอมาก เขาบอกว่าไฟนี้มันถอดออกมาได้นะคะ แม่ถอดให้ดูเดี๋ยว อย่างนี้อุ้ย คือมันถอดได้แล้วอันเนี้ยมันก็เคลื่อนไปได้ตามที่เราต้องการด้วยการหมุนไม่ต้องไปหา
อืม
เอาไขควงมาสิไม่ต้องหมุนได้เลยอย่างนี้ จะเอาไปเสียบตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้หมดอ่าสมมุติแม่เสียบตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็อันนี้เราก็เสียบไป จึ๊ก แต่ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะคะ
เอาแน่จริงก็แม่งเสียบปลั๊กสิแคมูล
นี่ตลกแล้วกันไม่เสียบปลั๊ก
ไม่เสียบปลั๊กก็ไฟติดได้นี่มั้ย
แคมูค่ะเด็กจิ๋ว
ตลกแล้วก็ไม่เสียบปลั๊ก
เด็กจิ๋วลืมนะวิธีเอาลงทำยังไง
วิธีเอาลง
นี่ป้าทำให้ค่ะลูกแบบนี้ยกแบบนี้มีที่หนีบตรงนี้เห็นไหมลูกที่หนีบตรงนี้เออกดขึ้น
ขึ้น
อ่าเอา
เอาลอง
เอาลง
ลง เออ
ทำไมมันมีร่องนะคะเอาไว้
ร่องไหนคะลูก อ๋อแม่ก็ถามว่าทำไมไม่ทำให้มันติดไปเลยพี่เขาบอกว่าบางทีเด็กอ่ะ มันสูงอย่างนี้ใช่ไหมเด็กจะเอาลงแล้วเด็กกดปึ๊บหนีบนิ้วค่ะเขาเลยต้องทำร่องไว้ไม่ให้กันเด็กโดนนิ้วหนีบ
เอาจริงเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหม
เออเออเออมีเหตุผลมีเหตุผล
เออ ไฟนี่เป็น แอล อี ดี ซึ่งมันมีห้าโหมดนี่ป๋ามาดู
หมดคืออะไรครับ
โหมดก็คือมีโหมด ทำงานฝีมือ
เฮ้ย
แบบสว่างกับแบบสว่างมากสว่างน้อย
พูดจริงเหรอ
โหมดเขียนหนังสืออ่านหนังสือสว่างมากสว่างน้อยและโหมดฟังเพลงรีแลกซ์
เฮ้ย
เปิดเลยนะคะอ่าถ้าเกิดเราจะให้สว่างมาก อ่าเห็นไหม เห็นป่ะมันต่างกันนิดนึง
มา relax relax
relax ฟังเพลงสมมติว่าจะฟังเพลง
อ๋อไฟส้มนี่เหรอ
ใช่
ไอ้ยมันไม่เชิงส้มนะ
ไม่เชิงส้มมันจะออก soft ๆทีนี้ถ้าจะให้ไปทำงานฝีมือ
อืม
ก็จะเป็นไฟออกสีเนี้ย บอกไม่ถูก off white off white
อ๋อ มันต้องไม่ขาวนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมันสว่างไป อ่ะตอนนี้ เขียนหนังสือสว่างมากเขียนหนังสือสว่างน้อย
อืม
แบบ relax เป็นยังไงแบบไหนชอบที่สุดคะลูกไฟ
Relax ค่ะ
แบบ relax เราจะ relax ตลอดเวลา
เอาไว้ดูบาร์บี้
เอาไว้ดูบาร์บี้
เป็นนักแข่งรถ
โหนี่พอมีโต๊ะนี้ปุ๊บขยันอ่านเลยค่ะนี่ขนาดเพิ่งซ้อมใช้นี่ไม่หยุดอ่านเลยนะคะ
เด็ก เด็ก ช่วยแต่ง ให้พวกเขาหน่อยสิ
เดี๋ยว reading log ที่ teacher ให้จดว่าอ่านวันละกี่นาทีนี่ยอดทะลุเป้าเลยค่ะใช่ไหมลูกนี่นี่นี่น้องพิมพ์ หยุดอ่านมาทำนี่กันก่อนเครื่องเขียนมาแล้วมาจัด
เป็น ฮะ
ปกติเครื่องเขียนพิมพ์เป็นเละๆแบบนี้ค่ะอ่ะมาจัดก่อนเร็ว อ่าสีไว้ไหนคะช่องนี้ดีไหม
อันนี้ก็จิ๋ว ขอเก็บไว้ตรงนี้
อ่าไว้ปรับระดับสีไว้ไหนคะ นี่เหรอ
ค่ะ
โอ้ได้เลย
ที่ปั๊มปั๊มทั้งหมดเลยค่ะ
ยังลบนะคะแม่ก็สงสัยคืออะไรหนูจะยังลบใส่ทุกรูเลยเหรอ
นี่มันผิดวัตถุประสงค์ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้ดูนี่มันไว้ทำมันประดับหรือไงแค่มัน
ไม่หรอกก็อาจจะไว้ใส่ของอะไรอย่างเงี้ยแหละ
สอง
เออมีหลายแท่งไง
นี่ไงเอาหลายแท่งหน่อยพวกดินสอ
ไอ้ที่ไม่มีฝาปิด
อ่าอันนี้
อืม
อ๋อนี่เขาบอกงี้เลยสมมุติน้องพิมพ์เกิดเขียนหนังสือแล้วเลยออกมาเลอะเขาบอกว่าเอายางลบดินสอลบก็ออกเลย
จริงเหรอลองเลยมา
จริงเหรอแล้วถ้ามันไม่ออกอ่ะ
ลองเลยแคมูล
อุ๊ยป้ายังลบมาแล้วนะคะไหนลบก่อน
หอมไหมคะ
เออนี่ไงพิมพ์ออกเลยค่ะ
เฮ้ยออกอะเจ๋งอะ
เห็นไหมเออแต่อยากขีดออกมาบ่อยแล้วกันเขียนให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะเขียนอ่ะเกลี้ยงแล้วค่ะ
อืม
ไอจิ๋วแล้วคงไปซื้อที่ไหนรู้ไหมลูก
ไม่รู้อะค่ะ
อากงอ่ะเขาปรึกษาว่าเขาอยากจะซื้อแต่เขาอ่ะจ่ายตังค์แต่คุณแม่เป็นคนไปเลือก
เอา
เพราะว่าอากงเขาก็แบบว่าไม่ไม่รู้อะไรแบบนี้ไงก็บอกอ่าอย่าอย่าคิดว่าอะไรที่มีประโยชน์ต่อหลานเขาอยากแบบให้อยู่ไปจนโตบอกเนี่ยเก้าอี้ใช้ได้จนโตโต๊ะใช้ได้จนโตเลยแม่ไปเลือกที่ K Village มา มันจะมีโชว์รูมอยู่ K Village กับ ซี ดี ซี
ทำไมไม่ซื้อบ้านพร้อมที่ดินให้เด็กจิ๋วแล้วคะ
จะเยอะไปไหมคะแค่นี้ก็ราคาสูงแล้วอากงบอกค่ะ
บ๊ายบายลากันนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายขอ
ขอบคุณอากงผ่านทางนี้หน่อยเผื่ออากงดูคลิปนี้ว่าน้องพิมพ์ถูกใจมากบอกอากงอาม่า
ขอบพระคุณอากงอาม่ามากค่ะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้ผิดไปก่อน
นี่ถ้าให้เลือกระหว่าง iPhone กับโต๊ะนี่จะเอาอะไรคะ
โอ้
เฮ้ยจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ฉลาดหลักแหลมมากเพราะเรายังไม่อยู่ในวัยที่จะใช้
เออ
iPhone อันนี้เหมาะกับวัยเรามากที่สุดโอเคไหม่คะ
ใช
โอเคค่ะ
อืม
เยี่ยม บ๊ายบาย นี่ไง
พอดีไหมคะ
พอดีเนี่ยเขียนหนังสือได้สมมติเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานจุ๊ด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 
<laughs>